ดราพุจับสปอปนาคือรัสปุตินกันนะไอ้ฮู้ฮู้วันนี้รุ่นเมกาวันนี้รุ่นดูไบวันนี้รุ่นชาจานกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Titanite นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมว่าแนวมือถือเอาชีวิตรอดนะฮะเฮ้ยอันนี้มันบ้านใครวะ เข้ามาในบ้านใครวะเนี่ย เอาว่าเอาว่าโคตรีโคตรีนะครับเกมแนวเอามือถือเกมมือถือเอาชีวิตรอดนะท่านผู้ชมนะก็จะเป็นแบบว่าแนวหาของหาของนะครับคราฟของนะเล่นกับออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วยนะครับมีให้เล่นภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะเป็นอ่าอันนี้มันเปิดบนเซิร์ฟ store จีเอ store ฟิลิปปินส์นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากโหลดนะครับสำหรับคนที่ใช้มือถือ Android นะแนะนำให้โหลดแบบไฟล์ APK นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคำใต้คลิปน้องคนดูเนาะดูความว่า APK แล้วก็โหลดลงมาแล้วก็ติดตั้งลงได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะก็เล่นได้เลยนะครับตามปกติเลยนี่ฮะ มาหาของแถวนี้ก่อนละกัน เกมนี้มีซอมบี้เลยเด้อคนดูนะผมจะบอกให้ เย้เอาอันนี้เราหาของมาแล้วว่าแถวโซนนี้ ซอมบี้ไปไหนหมดเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงเปิดโหมด rampage โนตรึงก่อนอ่าวู้นี่ไงของ easy take it easy open box แป๊บ สวยครับ yeah ได้รับของว่ะโหนี่มันแหล่งชาร์จรถ อี วี เหรอวะ เฮ้ยมันจะมาในธีมแบบแนวไซไฟหน่อยนะ เออก็อยู่ในในยุคของโรคระบาดนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวของผมหาครบยังวะผมต้องหาอันนี้ sleeping bags เอาเอาลืมไว้ว่าครับกลุ่มนี้โอเค ต่อมาครับอันนี้ใช้สามสิบอันนะฮะ sleeping bag เนี่ยผมต้องใช้ไฟเบอร์สามสิบอันเลย ไปทางใบไม้ก่อนตรงนี้มีใบไม้เยอะนะ Oh no no sleep bag no no มาจุดนี้มีหนึ่งอัน ไปไว้หน่อยเพื่อนโอ้เดินอย่างช้าคนดู เก็บของสวยครับพี่ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยสวยครับฟู ยังก็เล่นไอ้นี่เลยอ่ะ ไอ้ Infestation เลย <laughs> วอซีโนตรึง เก็บครับสวย Fiber Plant ไปฮะ <coughs> อาการแอชมาร์กแสลกไร นี่ตรงนี้มีอันหนึ่งโอ้ยภาพยังสวยคนดูดูดิ เดโห โลกที่ล่มสลายของจริงมาคนดูดูดิ เอาว่าถ่ายรูปไว้หน่อยเป็นเกียรติวัตร Very good ไปเรา ได้กี่อันแล้วนี่ ยี่สิบแปดอันโอเค ใกล้ได้ครบแล้วเดินไปก่อน Ladies and gentlemen Slick back no no slick back no no slick back no no slick back no no <laughs> เก็บของหน่อยครับโอเค very good ตรงนี้มีหนึ่งอันใช่ไหม เออของมีตรงนี้นะ เดินขึ้นไปดูก่อน <coughs> Yeah โคตรตรึงอ่ะ มา คอเล็ก สวยครับพี่สวยครับฮาฟู very good ครับฮาพี่ เดี๋ยวไป craft ข้างในนะผมว่ามันน่าจะให้ craft ข้างในแน่นอนเลยเพราะตอนนั้นผม craft ยังไงก็ไม่ผ่านสักที Slick back no no slick back no no ไปครับไปครับ เว้ยห่วงห่วงจะจัดเลย เดินไปไกลอยู่นะเนี่ย คนดูครูดน มาเข้ามาข้างในครับ ปั๊บ เปิดเข้าไป easy เออไหนวะ มันต้องให้ใช้อ๋อต้องคราฟข้างในนี่นี่ครับตรงนี้ รับ นี่แล้วก็คราฟใช่ไหมหนึ่งอัน เราคราฟไปเยอะมากแล้วนะคุณดูนะเอาจริงๆอ่ะ Build Factory ให้เราทำการ craft ไอ้ sleeping bag นี่แหละ เครื่องเรากำลัง craft เลยนะสิบห้าวิ เสร็จยังดู เนี่ยโคตรเริงเนี่ย ไอ้เหี้ย quest แม่งเออดูดิ craft แล้วนะ sleep sleeping bag เนี่ย craft craft ตั้งหลายอันแล้วเกมแม่งติด bug กันนี่ โอ้ยเกมกระโปงจังวะ ดูดิ เนี่ย craft ตั้งสามอันละกูยังไม่ผ่าน quest สักทีเลยเฮ้ยมึงเป็นยังไงนี่ quest นี่ฮะ ไม่เป็นไรครับคนดูไม่ผ่านก็ไม่ผ่าน เอาไปหาตะลุยโลกกว้างดีกว่า เอาไปเมืองนี้ไหม เออเมืองนี้ดีกว่านะคนดูนะ ไป let's go โอ้ยไกลเหมือนกันนะเนี่ยคนดู ไกลแต่ก็ไปถึงนะครับไม่ต้องห่วงครับ ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปถึงไปครับ เก็บอาวุธก่อนน่าจะวิ่งไวขึ้นเออเก็บอาวุธวิ่งมันจะวิ่งไวขึ้นนี่หว่า <laughs> เราเดินถืออาวุธตั้งนานนะ กินอาหารได้ด้วยนี่หว่าลืมลืมดูเลย นี่กดกดติ๊กอาหารตรงนี้ได้นะมันจะมีอาหารกับยานะเห็นไหม ยาแล้วก็มีพวกอาหารพวกเนี้ย ไปทำแคมป์ฟงแคมป์ไฟอะไรพวกนี้นะครับ ฮิวยาก่อนเลยแหละอย่างแรก เลือดไม่ค่อยจะมีด้วย สู้ก็ซอมบี้มานะเลือดเลยไม่ค่อยมีเฮ้ยมีกวางนะเกมนี้สามารถล่ากวางล่าสัตว์อะไรพวกนี้ได้นะครับใน map นี่ก็จะมีแบบพวกเอ่อของนะครับท่านผู้ชมนะพวกแบบเนี่ยให้ตามจุดตามอะไรเนี่ยมันจะมีบอกไว้อยู่นะครับ เย้ เดินไกลเหมือนกันนะ <laughs> ว่าจะสร้างวงสร้างบ้าน quest มันเออคนดูเกมนี้สามารถสไลด์ได้นะสไลด์แล้วก็กระโดดได้เหมือนกันก็ Call of Duty คนดูโคตรเท่โคตรตรึงอ่ะ เฮ้ย มันมีหุ่นยักษ์ด้วยว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ หุ่นยักษ์ไดโนเสาร์เหรอ ดูดิคนดู เนี่ย What the heck โคตรเท่ พวกนี้มันยิงเราไหมวะเราต้องสู้ทั้งซอมบี้ทั้งหุ่นยักษ์เลยนะมันเหมือนแนวซีโร่อะไรนั่นน่ะคนดู เวล โคตรเท่ว่ะพี่ <laughs> มันทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะเพื่อน เฮ้ย โคตรเจ๋ง โคตรเจ๋งเลยครับพี่เราตีมันไม่ได้นะตีมันมันตีเราคืน เราพยายามที่จะไม่นั่นมันนะ อ๋อพวกหุ่นยักษ์ยักษ์พวกนี้เนี่ยโคตรเท่เลยว่ะคนดูนะมันน่าจะเป็นหุ่น อันนั้นนะไอ้มันเหมือนเกมอะไรนะไอ้ Zero Zero Ground อะไรที่มันมีหุ่นยนต์ด้วย นะ เป็นแนวนั้นเลยคล้ายๆกัน บนบน วี ซี อ่ะบน วี ซี โอ้แถวนี้มีหุ่นยนต์ยักษ์ว่ะโคตรแหลม เอาว่ะเอาว่ะโอ้เกมดีอยู่นะเนี่ย โอ้ด้านบนมีใครกำลังทำอะไรอยู่วะบนนั้น นี่ โอ้ภาพสวยจัดดูดิอันนี้เกมมือถือนะ มันไปไหนวะไอหุ่นนั่นน่ะ เราต้องเดินไปฝั่งไหนนะฝั่งนี้ใช่ไหม ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ไม่ใช่ฝั่งนี้สิต้องลงเขาลูกนี้ไปนะครับ แป๊บนึง อ้าว เดี๋ยวแป๊บนึงทำไมมันลากไม่ได้วะ เดี๋ยว ไม่งไม่งลากไม่ได้เฉยวิ่ง ลากได้แล้วโอเคมันต้องโปสไอ้นี่ลงนะครับ โอ้ ภาพก็ถือว่าโออยู่คนดูไม่น่าไม่คิริวกิเลนะครับอันนี้ผมปรับภาพแบบภาพ กลางนะท่านผู้ชมนะปรับภาพกลางเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ ปรับภาพภาพกลางนะครับถ้าเป็น Ultra เอช ดี นี่มันได้แค่นี้นะ เอช ดี มันได้แค่นี้ อันนี้อันนี้อันนี้คือปรับภาพสูงสุดจะเป็นประมาณนี้ นี่ มันก็จะเอฟเฟกต์มันก็จะดีอยู่ แต่ว่า frame rate มันจะกึกกึกกึกกักกักกึกกึกกึกกักกักกักนะคนดู นะฮะมันจะไม่ลื่นไหลแต่ก็เดี๋ยวปรับให้สุดๆให้ทุกคนเห็นนั่นแหละอ่ะมันได้ประมาณเนี้ยร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เพราะชิปมือถือผมมันไม่แรงเท่าไหร่นะโอ้กูจะตายไหมเนี่ยกูลงมาอย่างเงี้ย ตายได้เลยนะเนี่ยคนดู โอ้ หาทางลงดีๆก่อน <laughs> มันรอบเขานะมันลงยากนะครับโอ้แม่งแผ่นเขาหมดเลยอะแถวเนี้ย เฮ้ย นี่นี่ทางลงดีๆอยู่นี้ โอเคเฮ้ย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  เฮ้ยเกือบตายอะคนดูดูดิ โอ้ภาพสวยจะจัดเลยนะเนี่ย very good นี่ลงไปก็จะเจอพวกซอมบี้นะ ผมจะลงไปซัดกับซอมบี้สักหน่อย อันนี้เล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะฮะ เออตึงเปรี้ยนี่เล่นกับเพื่อนนี่เชิญ add เพื่อนแล้วก็เชิญเพื่อนกันนะครับ ไหนวะเฮ้ยนี่มันมีมรกตเพชรอะไรด้วยนะฮะท่านผู้ชม เอาดิ สลิกแบก no no สลิกแบกนี่เด นี่เดนี่เดวิตีวืด สวย ตัวยัง ไม่ค่อยมีของนะไอ้พวกนี้ไม่ค่อยมีของดีๆอันนี้คืออะไรอะ ตีได้ไหม ไม่ได้เฮ้ยเราลองใช้มือเปล่าดิเราอาจจะได้ได้เพชรมรกตโอ้ไม่ใช่แม่งเอ้ยไม่ได้แล้วอันนี้ มั่วมั่วจะจัด <laughs> มีหุ่นอะไรอยู่แถวนี้ด้วยวะอุ้ยอะไรอะ หุ่นไซบล็อกเหรอ ตีได้อะไรวะ โอ้นี่ไง energy นี่ไหมครับอาวุธอยู่นี่เองดูคนดู เอาละ ไหนนะไหนนะนี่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  อันนี้ไม่ใช่อันนี้ร้อยหนึ่ง นี่เครื่อง craft energy เราอยู่นี่ ไว้เจาะของ อ๋อถังมันเป็นถัง Fuse Energy นี่มาคนดูนะ เกมนี้ไม่รู้ว่ายน้ำได้ไหมผมไม่ไม่ไม่ได้เข้าไปดูนะครับ Electronic Core โอเคโคตรีโคตรึงอ่ะวุ้ยเมืองมันใหญ่อยู่นะเนี่ย เมืองใหญ่อยู่นะครับคนดูนะ Come on man bro เอาว่าเอาว่า เฮ้ยสนุกนะนี่คนดูโหลดมาเล่นชิวเปรี้ยเลยนะ เล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับเกมนี้ ซอมบี้อีกแล้วเอาดิ ที่จริงหุ่นยนต์เมื่อกี้เราตีมันได้นะ ตายตาย มันเป็นพวกซอมบี้ติดเชื้อเปล่าวะไม่ได้ของอะไรเลยซอมบี้แม่งกระป่วยเกิน เปิดเข้ามาครับ อ้าว เข้ามาก็เจอเลยเนาะอุ้ยเกาะแตกเลย เออ เราจะใส่เกาะยังไงนี่ ต้องกินอาหารเหรอ ลองกินอาหารให้สุดดูดิไม่ได้ Whipping Bandage เกราะเราจะได้มาจากอะไรวะ อ่าไม่ใช่นะครับคนดูนะ เกราะน่าจะเป็นแบบพวกนั่นแหละที่เราได้ของมาแหละผมคิดว่านะเฮ้ยอะไรอ่ะชุดสูตรกันอะไรอ่ะคนดูมาฟาร์มของโคตรไกลนะตอนนี้ เก็บของก่อนมีปืนให้พี่ใช่ไหมเนาะ เย้โอ้ Resource Rover rank สองด้วยถึงจัด เดี๋ยวดูในกระเป๋าก่อนดิ นี่นี่เกียร์อยู่นี่ โอ้ยโอ้ rank สองอันนี้น่าจะโหดกว่านะ สีเขียว save is full คืออะไรวะเนี่ย Claim is case open rank slot เนี่ย เนี่ยผมใช้สล็อตไม่ได้อะคนดูมันต้องผ่าน quest อะไรก่อนวะ อ่า เอากล่องก่อนดิ ไม่มีนะ กลับขึ้นก่อน นี่เครื่องช็อตแสนโวลต์ เอาไว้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 ไปคราฟของคนดูเนี่ย เจาะได้ไหมนี่ ไม่ได้เอาไว้เจาะหินนะอันนี้เอาไว้เจาะหิน โย โย มีอะไรหรือเปล่าในนี้นะ เฮ้บอยอยู่ไหนกันหมดครับพี่โคตรีโคตรึงอ่ะ เฮ้ยอันนี้คราฟได้ไหมวะโอ้ได้อยู่คนดูมันไม่ค่อยแรงนะฮะ มีเพชรสีม่วงอะไรพวกนั้นด้วยอยู่ตรงนั้นนะ สลับก่อนเป็นอาวุธก่อน เอาไปเลยฮาฟมีปืนหรือเปล่า ฉันยังรอเธอออกเดินทาง เปิดสวยโอ้ได้โอ้ยเอาอย่างเงี้ยแม่งซอมบี้ไอ้สัส ตกใจหมดอ่านนี่อืมอืม อืมอือล่วง ปะโตร เกือบตรุยเนี่ย เกือบตรุยเย่เลยเนี่ย เอาว่ะเอาว่ะเดินหาก่อนนะในในของในห้องนี้ เออโอเคนะครับท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกมอ่า Titanite Survival Build and Craft นะท่านผู้ชมนะเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะแนะนำให้โหลดลงแบบ APK เนาะมันจะลงง่ายกว่านะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย